สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็พบกับ Johnny X ครับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับผมเรามาเล่นเกมที่มีชื่อว่าสำรวจอวกาศนะครับผม อี พี นี้เป็น อี พี ที่แปดแล้วปะ อี พี ละสิบนาทีนะครับผมไป อี พี ที่แปดไปดูกันต่อ
Сейчас, беги!
เฮ้ยเหมือนมันบอกทางเราเลยนะ
Осторожно!
มันบอกทางให้เรามาอย่างนี้ เอเลี่ยนมันบอกทางเราทุกคนเฮ้ยเราเป็นเพื่อนกับเอเลี่ยนเหรอตอนเนี้ยอันแน่แสดงว่าว่าทางนี้เหรอโอเคเราจะเชื่อเธอเอเลี่ยนแอนไม่ได้หลอกเรามาตายนะเอเลี่ยน
Давай, давай.
ฮะจะไป
Стой, подожди!
โอ้ย
Сейчас.
มาทางนี้เหรอโอเคเอเลี่ยนมันอยู่พวกเดียวกับเราเหรอเฮ้ยมันหลง
Стой, подожди!
เอ้ย
Сейчас. Стой, подожди! Сейчас.
โอ้ยตายทุกคนโอ้ดูมันวิ่งดิอย่างไวอ่ะวายแล้วทำไมเราตามมันไม่ทันวิ่งไวจ้า
Осторожно!
เฮ้ยเฮ้ยดินถล่ม
Направо. Давай, давай.
ทำไมเอเลี่ยนมันบอกชื่อเรานะแล้วทำไมเอเลี่ยนมันบอกทางเรานะเราไปทำอะไรไอ้ย่าเฉยตุ้มโอ้ยรีบจะตายห่าไปแล้วโอเคเราต้องใจเย็นเราต้องใจเย็นเย็นมาทางนี้ไม่ได้ก็มาทางนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปยังไงแล้วพอคุณไปไม่ได้แล้วตายตายไปเถอะไปไม่ได้อะมาปึ๊บโอ้โหต้องตัดอย่างนี้มันต้องตัด โอ้โห ดนตรีตื่นเต้นมาเว้ย แสดงว่าต้องมีอะไรด้านหน้า อ่ะฮะ มีจริงๆด้วย เหมือนเราเคยมาแล้วเลยตรงนี้ โอ้โห สุดยอด โอ้โห ช็อต ไปไม่ได้ อ๋อ เราต้องหาอะไรมากระโดดนะทุกคน นี่ไง เอาวันนี้ไปด้วยเหรอ นี่ไง โอเค โอเค เราจะกระโดดขึ้นได้ไหมนะ ได้เว้ย เอาวางไว้ก่อน เป็นไงอ่ะ ง่ายอย่างกระปอกกล้วยข้าวเป็ด ง่ายจัดทุกคนมันง่ายจัด ไป อืม อืม เขาอ่างน้ำมนต์ก่อน ไป ปั๊บ ลงมา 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 แล้วก็ปั๊บ นั่นไง โอ้โห ธุรกิจนี่มันง่ายจริงๆเลยเกมเนี้ย ง่ายจัดจ้าน จัดจ้าน จัดจ้าน จัด แอะ ง่าย เป็นไงเนี่ย ขึ้นพ้นแล้ว โอ้โห อยากก็มีสูตรลับขึ้นอย่างเร็วอะทุกคน ปุ๊บปั๊บ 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 เรียบร้อย เป็นไงอ่ะ ง่ายสดสด ไปน้อง ไป อันต่อไปมันจะมีอะไรให้เราลุ้น เฮ้ย เมืองหิมะเหรอ โดดข้ามเลยเป็นไงล่ะโหดเหี้ยมกระเทียมเผา รวดเร็วทันใจสไตล์วัยรุ่นมาละทุกคน นี่ เฮ้ย เฮ้ยสวย อ้ายอะไรกันใหญ่ เลยก็ว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องเลย โอเคสวย ไปดิเพื่อน ไปดิเพื่อน ไปดิ ไปดิเพื่อน ธุรกิจนี้แล้วโอ้โหมีน้ำด้วย แต่ลึกมากอะเนี่ย ก็คงไม่ต้องสืบนะถ้ามีหินแบบเนี้ยก็คงไม่ต้องสืบนะ ถ้ามีหินแบบนี้ก็คงไม่ต้องสืบนะว่ามันจะทำอะไร ตามไป บอกแล้วก็คงไม่ต้องสืบนะถ้าไม่เห็นแบบนี้จอรู้หมดละไอ้น้อง ธุรกิจเองจอรู้หมดละเอ้ย เป็นไงอ่ะอ้าวโหง่ายอย่างกระบอกกล้วยเข้าปาก ง่ายจัดอะง่ายจัดอะ ง่ายจัดอะง่ายจัดอะ ไปต่อไปต่อ อ้าว เมื่อกี้นี่หิมะตอนนี้เป็นอะไรวะเนี่ยฟ้าครึ้มเลย โอ้ <laughs> โอ้รู้แล้วอะไร เขาเรียกว่าลาวาปะ ลาวาลาก่อน <laughs> นี่อ่ะเอาไปสักหนึ่งช็อตลาวาลาก่อน ค่อยๆลงแล้วกัน เดี๋ยวก็ตายแบบไม่รู้ตัว เดี๋ยวก็ตายแบบไม่รู้ตัวหรอกพ่อหนุ่ม ปั๊บโถ ตัวลาวาเผา ผมว่ามันต้องมีอะไรที่เราช่วยช่วยเราได้นะ
เห็นร่องตอนก็รู้แล้ว ว่าจะไปทางไหน นี่ไงสามารถช่วยเราได้บอกเลย
ผมว่าแล้วมันต้องมีอะไรที่สามารถช่วยเราได้ พอหนุ่มพอหนุ่มรอพี่ก่อนนะ ลาวาลาก่อนใช่ป่ะ สเต็ปสเต็ป ผู้เกือบตายเลยนะเนี่ย มันช่างร้อนซะเหลือเกิน ผัก อันแน่ อันแน่เหมือนจะมาทางถูก เหมือนจะมาทางถูก เหมือนจะมาทางถูก อืม เอามันไปปิดรูซะ เอ๊ เอ๊ อย่างนั้นเอามันไปปิดรูซะไปไปปิดรู ไปสวย อันแน่บอกแล้วมันจะมาทางถูก บอกแล้วไงว่ามันจะมาทางถูก เหมือนจะมาทางถูกแล้วนะเอ้ย ปั๊บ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  อ๋อหนุ่มมันแบบมัน easy เกินไปหรือไม่ เฮ้ยได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย อะไรวะ ไปทางไหนเนี่ย เฮ้ย